สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่สนใจสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม ก็ ผมจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะได้อะไรมั่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจสนับสนุนช่องนะครับ ถ้าชอบถ้าเป็น FC อยู่แล้วนะครับ แล้วสนใจสมัครนะครับเข้ามา ผมก็จะมีวิดีโอสุดพิเศษนะครับ ที่ผมไม่ได้ ลงในช่องนะครับที่เป็นสาธารณะนะครับ แต่ถ้ามาเป็นสมาชิกนะครับ ผมจะ เอาวิดีโอสุดพิเศษ เช่น Word Excel PowerPoint นะครับ ที่จำเป็นในสายงานต่างๆนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรารู้เกี่ยวกับพื้นฐานของ Office นะครับ หมายถึง Word Excel นะครับ PowerPoint ตรงนี้นะครับ รับรองมีชัยไปฝากครึ่งแน่นอนในการไปสมัครงานนะครับ หรือการทำงานต่างๆ จะมีเทคนิคให้ตลอด อัปเดตตลอด แล้วยังไม่หมดนะครับ ผมก็จะสอนเกี่ยวกับPhotoshop นะครับ Lightroom แล้วก็แอปพลิเคชันแต่งรูปแล้วก็ตัดต่อวิดีโอเช่น KineMaster อะไรแบบนี้ครับ ผมจะมีอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แล้วก็ผมจะสอนเกี่ยวกับ การยิง ad นะครับ เทคนิคการยิง ad ทั้งมือถือทั้งคอมเลยนะครับ ในปัจจุบัน นะครับ จริงๆผมมีแผนไว้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมมาบอกก่อนนะครับ เกี่ยวกับสมาชิกผมจะอัปเดตตลอดเลย นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสมัครหรือสนับสนุนช่องนะครับ สมัครมาเป็นสมาชิกนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ผู้ที่สมัครแล้วหรือสนใจที่จะสมัครนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมคนไหน ไม่พร้อมที่ยังไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะอัพคอนเทนต์เรื่อยๆ ก็สามารถศึกษาผ่านทาง สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ได้ตลอด แต่ผู้ที่สมัครจะได้สุดพิเศษนะครับ ผมได้ทำคอร์สเอาไว้ ผมจะเอาคอร์สบางส่วนที่ผมได้ทำแล้วผมเอาไปขายนะครับ ผมจะเอามาลงอยู่ในระบบสมาชิกตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเจอกันครับ